เอาละนะเตรียมตัวตายซะเจ้าหุ่นยนต์ เอาละโอ๊ยเก้าอี้
เฮ้ย ลงผิด
โต๊ะ เอาละลบโต๊ะ เอาละลบแล้ว
เราลงพี่ตองเลย
ลบโต๊ะไปแล้ว
หนูว่าเราต้องลงแม่ว่ะ
ฮะฮะ ฮะ
เรื่องของเฮ้ย แดง
พลังรุนแรงมากโอ้ my goodness มีเลเซอร์ตรงกลาง ไม่เป็นไร
สาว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 เอ้ย No ว้าว
นี่นะอุ้ยเฮ้ยเฉียวเลยเหรอ ไม่เป็นไรข้าจะยอมสละชีวิตเองโอ้ยขุด ดีแล้วจ้าดีแล้วเร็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 ว
มาทำไมอีอาบ้าน
ไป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 หนีหนีหนี
เจ๊ไปอ่ะ
แล้วข้าไปตรงนี้ทำไมเนี่ย เฮ้คิดจะล่ออย่างนั้นเหรอ
เอาซองอะนะ พอเลยเลิก
เอาละ ฮึดแน่นะ โอ้ยโดนหลังเลย โอ้ my goodness เรารีบหนีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะ โอ้ไม่ไม่ไม่
แล้วถ้าหนูมี
ไม่โอ้
อุ้ย เรียบร้อยครับสองใบครับ
หน้าออกไป
จะหลุดจะเลือดก็ตัวผม
พี่กินข้าวหมดแล้วเหรอครับ
จะทิ้งสีแล้วหน่อย
ยังไม่กินครับยังไม่หิวโอ
เอาพ่อรอนมาสิบบาทดิ้
ทำไมอ่ะ
คือ
อาทิตย์อยู่ครับ
อ้าวน้อง ก็น็อกไง
อ๋อ
เออโทษทีนะครับพอดีว่าคุยอยู
สู้เขาสู้เขา
่
สุภาคากิชิ
โทษทีว่าได้เกี่ยวคุยอยู่
โอ้ยร้อนเลยอ่ะไปลงรถ
นี่นะ แขน
เห็นดูเห็นหยิบจานกินไม่รู้กี่รอบ
ยี่สิบ สามสิบ
ดีดีดีป๊อปคอร์นจะตายแล้ว
รู้เลย
ไม่เล็มไอ้
พี่ลงแล้วนะ
เออ
ไม่กรอบๆมันไง
แม่ก็ลงแล้ว ลงออสครับ
ลายอ่ะที่บอกมันหล่อ
เฮ้ย
เออมันมันก็หล่อจริงแต่มันผอมลงดูในรูปคือแบบว่า
เช่าก็บอก
อืม
มันมันอ้วน
เช่าก็บอก
อืมชอบปิ๊งเขาเมื่อกี้เลยให้ของเขาไปฟรีๆเลย
นี่นะ
เอิ่ม
ไปไหน
เกินปุยมุ้ย
นี่นะ
หนูนาตั้งไม่โอเค
พ่อพ่อยกตู้แช่คนเดียวมันบอกโอ้พี่มันเบาขนาดนี้เลยเหรอ
นี่นะ
ไม่บอกว่าอ๋อเขาเป็น
เขาเป็นกรรมกร
เฮ้ยอย่างนี้ได้ปะวะ
ฮะ
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ ควาย
ถามทุกรอบอ่ะ
เฮ้ย
ยังไม่จบอีกเหรอ
อะไรได้ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ก็
คือ เรียงเหรอ
เขาชอบแบบขอสองใบแล้วถามว่าได้ไหม
หัวแตกตาย
ใช่ขอสองใบปะ มันตั้งใจไง
มึงเลี้ยงไม่เป็นเหรอวะอ๋อคืออะไรวะ
ไม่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  ไม่เดี๋ยวมันจะเอาแบงค์พันกลับมา
เอาเลย ไห
ข้าวให้อ่ะ
อ๋อ
น
เลย
เฮ้
เดี๋ยวเพิ่มในข้าว
เอิ่ม
สิบสาม
เฮ้เฮ้
เอาทำไมมีลงแค่สามสิบอ่ะ
โอ้ยมันแพงแล้ว
ทำไมมีลงแค่สามสิบอ่ะ
หนูลงแล้วแล้วป้าก็บอกป้าลง
เฮ้
นี่หนูลงหนูลงเหรียญสิบ
แล้วป้าลูกออสเหมือนกัน
ไหนให้นั่งไหน
เออ
อ้าวอยากอยากนั่งไหนเอาเลย
เอาเลือกเอาเลือกเลย
ไม่รู้แล้วข้าเป็นหุ่นยนต์ที่
แต่แล้วอยากรู้
หนูลงแล้วนะ
แข็งแกร่ง
หนูลงแล้วนะ
นะครับ
มาป้าอย่ามาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
แม่
นะครับนี่เมื่อกี้เขาเก้าสิบ
ไม่เป็นไร เลยเหรอ เฮ้จริงๆข้าแข็งแกร่งเหมือนกัน
แหม่มแหม่มคิวเนี่ย
ตายแล้ว
เนี่ยข้ามีหมัดอวกาศ
แม่ยัง
ไอ้
อยู่
บอกอยู่เลยว่าไม่เก็บผ้าเหรอ
แผ่นๆน่ะ
แผ่นๆอะไรวะ
น้ำค้าง
เดี๋ยวเป็นแผ่นข้าวเบอร์สอง
เชื่อนี่ เฮ้ยข้าเป็นหุ่นยนต์ที่
มีน้ำจิ้ม
ทำมาจากเหล็กเลยนะ
น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอม
ไอ้เหี้ย จะได้ว่ะ
เฮ้ยเอ้า
เดี๋ยวกลับแล้ว
ไม่เป็นไรใช้พลังหมัดใส่ตมาไปก่อน
นะไปทันป้าเดี๋ยวกลับละ
ไปอะไรนะ
หมัดใส่ตมา
ไปทันป้า เดี๋ยวกลับละ
อ๋อ
ก็บอกไม่เกินสี่ทุ่ม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ไม่
ของชาชาเออ
เก็บผ้าก่อนลืมดิ ลืมว่าซักผ้า หนูก็ปั่นผ้าไปแล้ว
พี่เขา อย่า โอ้ย
อ๋อมึงก็แม่งมุกปัญญาอ่อน
แต่ละคน
โอ้โห
เฮ้อ
เหลือสองใบแล้วสู
โอ้ยหกเลย
ฉันขอยอมแพ้
เรือตาน้ำค้างหมดแล้วรู้ป่ะตอนหนูไม่มา
เออ
ตั้งแต่แม่มีไพ่สี่ใบอ่ะ โดนแม่แม่ไหลพ่อโดนไหลทุกตาจนจนเหลือใบเดียวอะ โดนไหลทุกตา
แต่นั้นพ่อมึงแม่มึงโดนห้าใบ
โอ้โห
วันที่ไปบ้าน
หนักนะอันนั้น
เอาละ
หนักหน้าตาหนักนะ
เดี๋ยวจะ ควบคุมศพที่เหลือ มาชุบชีวิต
แล้วถ้ามีอะ
ร้องอีก
ร้องเลยเหรอ
เอาละ เอาละ ควบคุมชีวิตเอ้ยชุบชีวิต
<laughs>
โอ้ว้าวเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย
มีเด็กน้อยด้วย
เมลอนนายชุบชีวิตเหรอฉันเหรอใช่ครับใช่
เด็ก
ใช่ ใช่แล้ว
เหลือใบเดียว
ว้าวแล้วหุ่นยนต์ตัว
ทำให้มันเหลือไปเดียวได้ไงเนี่ย
หุ่นยนต์นั้น มันตายแล้ว
แหมตัวเองก็